คนผมมีอะไรจะบอก ด้วยความที่ว่า ตอนนี้คนไม่ค่อยดูคลิปผม คอมเมนต์ไม่ค่อยมี การดูไม่ถึง10เพราะฉะนั้นวันนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจะลงคลิปทุกวัน จนกว่าผู้ติดตามจะครบ 25 ถ้าครบแล้ว ผมจะลงคลิปตามที่ผมอยากลง ผมจะไม่ลงเสาร์อาทิตย์ โอเคเข้าใจกันนะ และอีกอย่าง ผู้ติดตามก็ไม่ค่อยเพิ่มมาแค่1คน คนกดไลค์ก็ไม่มี การดูไม่ถึง10จากเมื่อก่อนดูที่20 30ถึง40บางครั้งก็50ตอนนี้ มันน้อยมากๆ ผมไม่คิดเลยว่ามันจะน้อยขนาดนี้ ขนาดหลัก10แทบจะยังไม่ถึงเลย คลิปจบแค่นี้ บ๊ายบาย